กิริยามารยาทสองสามอย่างที่คนเป็นข้าราชการ เราเป็นคนของหลวงนะเราก็ต้องรู้ธรรมเนียมอัธยาศัยประเพณีที่เขาถือกันในบ้านเมืองเนี่ยเป็นของเหมาะสมที่ต้องควร อันที่หนึ่งคือ การไปก่อนเวลา <laughs> พอสมควร เขานัดหมายว่าเวลาเท่านั้นเท่านี้เจ้านายจะเสด็จผู้เป็นประธานท่านรัฐมนตรีจะมาถึงในงานพิธีการสำคัญทั้งหลาย ไม่ใช่เราไปเฉือนเวลาสัก5 นาทีนะฮะ เจ้าภาพเขาจะเดือดร้อนมากในการหาที่นั่งที่ยืนที่เหมาะสมให้เพราะว่าตำแหน่งของใครจะนั่งที่ไหนยืนตรงไหนเนี่ย มันมีระเบียบพิธีปฏิบัติในธรรมเนียมความเป็นราชการของเรา การ ไปในร่วมงานทั้งหลายเนี่ยจึงควรที่จะไปก่อนเวลา อย่างน้อยที่สุดสำหรับ แนวปฏิบัติพิธีทั่วไป คือ ครึ่งชั่วโมง นะถ้าหากว่าเป็นพิธีการที่มีเจ้านายเสด็จพระดำเนินหรือเสด็จด้วยเนี่ยผมแนะนำว่า1 ชั่วโมงนะครับ เพราะเหตุว่าเห็นใจเจ้าภาพเขาในการ จัดความสะดวกความเรียบร้อยและไปดูเรื่องความปลอดภัยเรื่องการตรวจสอบทั้งหลายด้วยเนี่ยขอ1 ชั่วโมงเถิดนะ แต่งตัวไปให้ถูกต้องนะเครื่องหมายบอกสังกัดเครื่องหมายบอกโน้นนี่ ไปครบ ถ้าเป็นงานเสด็จพระราชดำเนินหรือเจ้านายเสด็จนั้นเป็นธรรมเนียมไทยถือกันมาว่าการเข้าเฝ้าทูลลองธุลีพระบาทหรือการเฝ้ารับเสด็จนั้นไม่ใส่แว่นตาดำนะแว่นสายตาได้นะ แต่ไม่ใช้แว่นกันแดดที่สีดำปิดเปียนะ ผมเคยหาเหตุผลก็เคยมีผู้ใหญ่ท่านอธิบายบอกว่าเพราะเหตุว่า แว่นสายตาเนี่ยมันเป็นหน้าต่างหัวใจนะ แสดงความซื่อตรง กล้าสบสายตากันไม่มีพิรุธถ้าเราสุจริตใจเรากล้าสบตาคนเรากล้าชมพระบารมีได้เต็มที่ ถ้าวันไหนใส่แว่นตาดำมาแลดูก็น่าสงสัยตั้งข้อพิรุธแล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจึงต้องใส่แว่นตาดำอันนี้เป็นต้นนะนี่เป็นเหตุผลที่เขาอธิบายกันนะครับนี่ก็เป็นข้อที่2ข้อที่3เวลาไปในงานแล้วนะ เราถ้าเป็นคนจัดงานก็จะต้องเขาต้องรู้ศึกษาอะไรเยอะแยะ เราพึงนั่ง ในที่ตำแหน่งซึ่งเจ้าของงานเขาจัดให้ อย่าไปเลือกที่นั่งเอง นะฮะเขาจะแนะนำพาไปนั่งที่ไหนก็นั่งที่นั่นล่ะนะ แล้วก็เราก็ควรจะ อยู่ในที่นั้น พอนั่งแล้วระหว่างรอเวลาเสด็จยิ่งถ้าถึงเวลาเสด็จแล้วยิ่งต้องรักษากิริยาการรักษากิริยาผมยกตัวอย่างสมัยนี้นะ เช่นอย่าไปคิดเซลฟี่ก็เป็นอันขาดนะ ไปงานพิธีการนะมันเสียกิริยาอัธยาศัยแต่งเครื่องแบบข้าราชการติดชุดปกติขาวติดเหรียญติดตรานะเซลฟี่เสียหน่อยจะส่งให้เพื่อนดูนี่นะ ไม่ได้เป็นอันขาดนะเสียกิริยา ยิ่งคิดจะถ่ายรูปเจ้านายด้วยนี่นะฉายพระรูปเนี่ยห้ามเด็ดขาดนะครับมันเป็นกิริยาซึ่งแสดงความไม่เคารพกันนะครับนะเวลานั่งอยู่ก็ควรจะสำรวมกิริยา คุยได้ครับผมคนนั่งข้างๆกันไม่ใช่นั่งเป็นหุ่นยนต์กันซะอย่างนั้นไปคุยกันนะคุยกันได้แต่ไม่ถึงเอิร์กอาร์คเฮฮามากเกินไปตรงนี้ก็เป็นมารยาทสังคมโดยปกติธรรมดานะถ้าถึงเวลาเริ่มพิธีแล้วก็ไม่ควรคุยแล้วนะครับก็ว่ากันไปตามพิธีการลำดับพิธีการละ สิ่งที่เป็นความรู้และควรจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเวลากิริยาที่จะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเมื่อเสด็จพระดำเนินเนี่ยนะ การจะลุกขึ้นยืนเมื่อไหร่การจะนั่งลงเมื่อไหร่ถวายคำนับเมื่อไหร่นั้นมีหลักอยู่นะฮะ หลักจำไม่ง่ายครับผมนะแต่ตรงนี้จะว่าง่ายไม่ง่ายก็ไม่รู้นะ พึงยืนขึ้น เมื่อเจ้านายที่อาวุโสสูงสุดในที่นั้นยืนขึ้น นะ ตรงนี้อธิบายละเอียดสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายสมมุตินะ ใน เวลาที่เราไปในงานพระราชพิธีอันหนึ่ง มีเจ้านายชั้นเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งเสด็จมายังไม่มีเจ้านายพระเกียรติยศสูงกว่านั้นเราต้องยืนรับเสด็จแน่นอนเจ้าฟ้าเสด็จมาถึง นะ เรายืน ถวายคำนับรับเสด็จเมื่อท่านประทับพระเก้าอี้แล้วเราถวายคำนับเรานั่งลง นะ ต่อมา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จเทพรัตน์เสด็จพระดำเนินมาถึง เจ้าฟ้าพระองค์นั้นท่านก็ยืนรับเสด็จเพราะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านั้นพระเกียรติยศท่านสูงกว่า เราก็ยืนขึ้นด้วย รับเสด็จเหมือนกัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ทรงนั่งแล้วเราก็ถวายความเคารพนั่งด้วย แต่ถ้าผมพลิกเรื่องกลับกันนะผมพลิกเรื่องกลับกันนะ สมมติด้วยเหตุอันใดก็แล้วแต่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเสด็จพระดำเนินมาก่อนเป็นพระองค์แรกเลยแน่นอนเรายืนรับเสด็จถวายความเคารพแล้วท่านประทับนั่งเรานั่ง ต่อมามีเจ้านายอีกพระองค์หนึ่งซึ่งพระเกียรติยศพระอิสริยศักดิ์น้อยกว่ากรมสมเด็จเทพรัตน์เสด็จมาถึง ถามว่าเราจะยืนรับเสด็จไหม ไม่ครับผม แต่ด้วยความเป็นคนไทยพอเห็นเจ้าฟ้าเสด็จมาใจอยากจะลุกนะแต่อย่าลุกนะเพราะกรมสมเด็จพระรัตน์ท่านไม่ได้ลุก ท่านไม่ได้ทรงยืน พระรับเสด็จเจ้านายท่านไม่มีเหตุอันใดจะต้องทรงยืนรับเสด็จเจ้านายที่พระอิสริยศักดิ์น้อยกว่าท่าน เรากำลังเฝ้าทูลละอองพระบาทกรมสมเด็จเทพรัตน์อยู่ เราจึงต้องรักษา กิริยาท่านยังไม่ทำอะไรท่านไม่ได้ทรงยืนเราก็ต้องนั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้น เราจะพบเห็นว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ สมเด็จพระบรมวงศ์พระองค์นั้นจะเข้ามาถวายความเคารพสมเด็จเทพรัตน์แล้วก็ประทับพระเก้าอี้ท่านคนอื่นก็นั่งอยู่ทั่วๆไป ตรงนี้ผิดกันมากครับผมและทำพลาดกันมาหลายรอบแล้ว นะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องเวลามากพิธีการเราจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง ของการที่จะ มีพิธีทางสงฆ์มาด้วย นะ หลักปฏิบัติอย่าไปคิดอะไรมากให้สังเกตดู พระกิริยาอัธยาศัยถ้าเจ้านายทรงประนมพระหัตถ์ ก็ให้ประนมมือขึ้นด้วยนะแต่มียกเว้นนะ มียกเว้น ตอนที่พระถวายอาติเรกซึ่งเป็นพระพรพิเศษ ถวายเฉพาะพระมหากษัตริย์นั้น ไม่ควรไม่ใช่ไม่ควรต้องไม่พนมมือนะครับอันนี้ก็พอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก็สังเกตเรียนรู้เหล่านี้เองโดยรวมว่าโดยย่อเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปก็บอกว่าเวลาที่ไปอยู่ในงานพระราชพิธีงานพิธีการทั้งหลายนั้นการสำรวมกิริยาอัธยาศัย การยิ่งถ้าเป็นการเข้าเฝ้าทูลลองธุลีพระบาทหรือรับเสด็จเจ้านายพระองค์อื่นนั้น ยิ่งจะต้องมีความ รู้พอเหมาะพอควรกับการเข้าไปอยู่ ในพิธีการอย่างนั้นนะครับ